สวัสดีครับเพืเ่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่ล้างรถไฟเช่นเคยครับวั so no นนี้ก็มาดูรถไฟเช่นเคยครับเพืเ่อนๆค <c oughs> บวันนี้กําลังมาไปดูกันครับว่าจะไปจังหวัดไหน 3าครับป้ายก็ไม่ขึ้นบอกครับว่าไปจังหวัดไหนไปเชียงใหม่ครับเ,เพื่อน ยาวเลยครับขบวนนี้มาแล้วครับเพื่อนเพื<ๆ>่อนขบวนที่4531ครับ ชะเชิงเซาครับเพื่อน,อนๆขบวนเชียงใหม่ก็ยังจอดรออยู่ครับเพราะว่ายังปิดทางกั้นรถวิ่งข้ามถนนยังไม่ได้ นี่ก็เป <No so no so like ็นขบวนที่มาสับรางครับขบวนที่4510ครับเพื่อนๆ ไปออกจากหัวลำโพงครับ4510ไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนยังไม่เห็นป้ายครับฝั่งนี้ไม่มีป้ายบอกข้ามสะพานมาแล้วครับเพื่อน ก็เป็นขบวนที่4124ครับผมไปดูกันครับว่ามาจากไหนครับ4124 จา,ากนครศรีธรรมราชครับเพื่อน นี่ก็เป็นขบวนที่111ครับเพื่อนๆพื่อนรถรางดีเซลครับมาจากลบบุรีครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ